มาท่านผู้ชมวันนี้มีนายพรานแถวบ้านผมนะเขาบอกว่าให้มาจัดการเจ้ารูนี้ให้หน่อยท่านผู้ชมเขาบอกว่าเขามาใส่ประมาณสี่ห้าวันท่านผู้ชมไม่ได้เลยท่านผู้ชมว่าบอกว่าดินเต็มกับเลยกับลั่นฟรีมากอะไรมากเขาบอกไม่เอาแล้วยอมยอมท่านผู้ชมเอาคืนแรกครับผมเนี่ยผมก็เอากับเหล็กชุดโมสแตนเลสเหยื่อขี้ใต้ท่านผู้ชมนะฮะ <laughs> เรียบร้อยเงียบกริบมันรู้ครับผมคืนที่สองนะฮะผมก็เลยเอากับเหล็กชุดโมสแตนเลสเหยื่ออ่อยครับผมเนี่ยใส่ฝาเหยื่ออ่อยท่านผู้ชมเงียบกริบเหมือนกัน <laughs> มันรู้จัดท่านผู้ชมเนี่ยคืนที่สามผมเอาใหม่ท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้ผมเอาดิฮะกับเหล็กชุดโมสแตนเลสครับผมเนี่ยเอาเหยื่ออ่อยใส่ตรงกลางเลยท่านผู้ชมซัดหน้าปากรูเลยท่านผู้ชม <laughs> เอาตามนี้เลยท่านผู้ชมนะเราจะดูกันว่าเจ้าตัวเนี่ยมันจะเก่งขนาดไหนท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวคืนนี้แหละท่านผู้ชมดูมันดูมันท่านผู้ชมเนี่ยมาถึงแล้วท่านผู้ชมเอาเอาดูมันดูมันมันจะทำยังไงท่านผู้ชมนี่ฮะมันบอกเฮ้ยนี่มันกลับเลขอีกแล้วดีกว่ากลับเลขช่างสายล่าด้วยรอบนี้ <laughs> อ้าวเราจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยล้อหน้าปากรูเลยออกได้ไหมเนี่ยเอ้ยเฮ้ยอย่างนี้มีอะไรที่น่ากลัวหรือเปล่า <laughs> เราจะทำยังไงอือเราจะต้องออกไปกินข้างนอกเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูเอาปฏิบัติการเลยอย่างเงี้ยเอาไงดีเออจะออกข้างนอกนี่ไงดันดันดินเข้าไปพอไหมพอไหมพอไหมทีเดียวพอไหมพอไหมตรงนี้อืมไม่น่าจะพอนะ <laughs> เอาแล้วท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหมาแสดงแล้วท่านผู้ชมเนี่ยเออมันบอกว่าพอไหมพอไหมเออดินแค่นี้พอไหมออกไปเหยียบเลยอย่างนี้กลับน่าจะลั่นหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนคิดก่อนคิดคิดแป๊บคิดแป๊บคิดแป๊บเอ้ยตัวนี้ท่าทางจะร้ายกาจซะแล้วดีดีวะดีวะมันดูมันลองมันลองมันบอกว่าเฮ้ยออกได้ไหมออกได้ไหมเออด้านข้างออกได้ไหมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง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 ค่อยค่อยเบี่ยงค่อยค่อยเบี่ยงค่อยค่อยเบี่ยงไป เดี๋ยวเดี๋ยวออกได้ไหมเดี๋ยวลองลองดิลองดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดิโอ้โหติดดากบ้างเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยติดดากติดดากดากไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ไม่ไม่พอไม่พอดันก็อีกดันก็อีกเฮ้ยพอไหมพอไหมนี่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 เฮ้ยออกได้ไหมลองลองเลยลอง test หน่อย test หน่อย test หน่อยอืมได้ไหมไม่ได้อีกไม่ได้ไม่ได้ดันเข้าไปอีกเอาให้เต็มกลับเลย เต็มคานแล้วโอ้โหตัวนี้ยังแสบว่าแล้วทำไมสี่ห้าวันเข้าไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้เดี๋ยวดูมาดูมาท่านผู้ชมเฮ้ยเฮ้ยเป็นไงมันมองมันบอกเฮ้ยกับช่างสายล่าเลย ไอ้นี่นี่นี่กินโชว์เลยอ่าเป็นไงกลับลั่นยากแล้วไม่ลั่นแล้วด้วยนะดีเต็มใต้คานอย่างนี้เหยียบไงก็ไม่ลั่นนะ <laughs> โอ้โหอย่างร้ายตัวนี้ดูมันดูมันท่านผู้ชมเนี่ยมันบอกว่าฮ่าฮ่าเอาไงไงนี่สายหางโชว์ด้วยเล่นกล้องตั้งหากตัวนี้ดูมัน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 ท่านผู้ชมเออพอไหมพอไหมบอกว่ากลับไปลั่นแล้วล่ะอย่างเงี้ยเออพอไหมพอไหมเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดิลองดิพอไหมพอไหมค่อยๆกระเถิบออกมาก่อนออกมาดิออกมาดิพอไหมเฮ้ยเฮ้ยติดอืมอย่างนี้เดี๋ยวจะไปเหยียบเปล่าวะเหยียบเปล่าเหยียบไหมเหยียบไหมอืมอืมพอไหมพอไหมเฮ้ยดากใหญ่เว้ยเฮ้ยไม่ได้เว้ยดันออกทีดันอีกทีดันทีเฮ้ยเฮ้ยพังไหมมึงพังไหมพังไหมเฮ้ยมาตบซะบ้าง เฮ้ยโอ้โหดูมาดูมาโอ้โห บอกว่าไอ้รูนี้มันเทพ เฮ้ยช่างเลยช่างมาตบนี่บ้างนี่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 เฮ้ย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 อย่าเสี่ยงดิฝ่าเฮ้ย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 โอ้โหตัวนี้โอ้โหอย่าว่าแล้วอย่างร้ายตัวนี้เอาเอาเราดูดูท่านผู้ชมดูนี่มันจะทำไงต่อเออทำไงต่อท่านผู้ชมหืมหืม ออกได้ยังออกได้ยังออกได้ยังเออออกได้ไหมออกได้ไหมเอ้ยดูมันดูมันโอ้โหสุดยอดตัวนี้ว่าแล้วว่าแล้วอย่าเผลอไปเหยียบแล้วกันแต่มันเหยียบยังไงก็ไม่ลั่นเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหดินใต้กลับเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหมันบอกว่าโอ้โหทำสำเร็จมันว่างั้น <laughs> โอ้โหร้ายกาจท่านผู้ชมโอ้โห โอ้สุดยอดจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยดูดูมันดูมันมันบอกเฮ้ยไม่แดกหรอกว่างั้นโอ้กลับขนาดนี้ <laughs> กินเข้าไปนี่เสร็จแน่นอนท่านผู้ชมโอ้โหร้ายจริงๆท่านผู้ชมเนี่ยเอายังไงไงเอาเราไปดูตอนเช้าดีกว่าท่านผู้ชมเนี่ยมันจะเป็นยังไงท่านผู้ชมเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมพาไปดูไอ้ไอ้ที่ว่าผมกองไว้เมื่อคืนนี้ด้วยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห มันกินเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมไปฮะ
โอ้ท่านผู้ชมเนี่ย ดูดูมันท่านผู้ชมแม่ รอยใส่เมื่อคืนนี้ฮะดินเต็มเลยท่านผู้ชม รอยใส่คืนที่สองตรงนี้ฮะนี่นี่นี่ท่านผู้ชมโอ้โหตรงนี้แม่งกินเกลี้ยงเลยท่านผู้ชมแม่ ดูดูเหอะดูเหอะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวใส่ตรงนี้ด้วยฮะ อย่างนี้เราต้องมาตามกันต่อแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหแสบเลยมันมากินตรงนี้เกลี้ยงเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยตรงนู้นก็ดินเต็มกลับเลยท่านผู้ชมโอ้ยอย่างนี้ต้องเจอท่านผู้ชมไปโอเคผมตามกันต่อ